สวัสดีครับ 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 ทำอะไรกันอยู่ครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนแรกผมว่าจะมาตอน สองทุ่มครึ่ง แต่ว่ากะว่าคิดว่ามันจะดึกดึกไปเผื่อทุกคนจะต้องพักผ่อน พรุ่งนี้วันจันทร์ทำงานกันนะครับ สวัสดีครับผม ทักทายกันได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มืดไหมเอ่ยสัญญาณชัดไหมครับ น่าจะสัญญาณโอเคอยู่นะ เพราะว่าเน็ตขึ้นโอเคอยู่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวนี้จะ ลงไลฟ์ประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้วกันนะครับ อยู่กัน ยาวๆสักนิดนึง นานๆไลฟ์ทีอันนี้เป็นไลฟ์สดครั้งแรกของเพจเลยนะครับ ตั้งแต่ทำเพจมา อ่านคอมเมนต์ครับ ตอนนี้คุยกันหน่อยก็ได้ครับ อายุเท่าไหร่นะครับ 19 แล้วครับ แพทริกร้องเพลงเพราะไหมคะ ใครเพราะกว่ากัน แพทริกร้องเพลง เอาจริงแพทริกเป็นคนที่เสียง เป็นคนที่เนื้อเสียงหนา เนื้อเสียงหนากว่าผม เพราะว่าผมเป็นคนที่เสียงบาง แพทริกโตขึ้นน่าจะพลังแบบว่าน่าจะร้องแรงกว่าผม แนวครูสุรพลแพทริกจะเป็นแนวนั้น ถามว่าร้องเพราะไหมก็เพราะในแบบของเขา เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ แพทริกลดน้ำหนักยังครับ จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ แพทริกลดน้ำหนัก มาประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ น้ำหนักขึ้น 5 โล ลดน้ำหนักภาษาอะไรก็ไม่รู้ ชอบผลไม้อะไรคะ ลำไย แก้วมังกร มังคุดครับ กล้วยครับ ขอดูกล้ามหน่อยไม่มีเลยพี่เครือ ช่วงนี้กำลังปั้นๆอยู่มีนิดๆหน่อยๆมีหญ้าออกมาด้วย นี่นิดเดียวเอง อายุห่างน้องกี่ปีคะ6 ปีครับ ทานเผ็ดระวังผลต่อ ระวังผลต่อเสียงไหมครับ อันนี้มัน อยู่ที่บุคคลด้วยครับแม่ เป็นบุคคลแบบว่าบางคนก็เหมือนพี่แอลถ้ากินเผ็ดก็ร้องดันได้สูงอย่างเงี้ยบางคนกินเผ็ดก็ร้องไม่ได้น้ำลายจะออกมาตลอดแล้วก็จะเกิดอาการสำลักน้ำลายตอนร้อง ทุเรียนชอบไหม ทานได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทานบ่อยเพราะว่า เหมือนจะแคลอรี่สูง แค่ติดรถแบบเดียวกับพี่ไผ่เลย <laughs> ใช่ครับแม่ป่ะยิ่งลดยิ่งเพิ่มงงเหมือนกัน ทุเรียนคุณแม่ชอบทุเรียนครับแต่ว่าผมก็พอทานได้แพ้อาหารทะเลไหมครับไม่ครับ ไม่แพ้อะไรเลยชีวิตนี้
ไม่หยุด เปิดรับโอกาสใหม่ๆ
แพ้ใจตัวเอง
เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ใช่ทุเรียนตัว ถ้าเกิดว่ากินก็ประมาณคำเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ให้คุณแม่กินเลย รักทะเลใช่ไหม ชอบครับชอบทะเลชอบเป็นคนที่ชอบอะไรที่กว้างขวางแบบว่ามองออกไปแล้วโอ้สุดลูกหูลูกตาอย่างเงี้ย จะรู้สึกว่า สบายตารู้สึกว่าสบายตามันจะเหมือนกับว่าเหมือนแบบว่าเราเอาความเครียดจากงานจากนู่นนี่นั่นเหมือนกับโยนปล่อยทิ้งมันออกไป ในที่กว้างๆนั้น กินแล้วทำไมขาวขึ้นก็ไม่ได้ขาวขึ้นมากครับ เพราะว่า เป็นแสงน่าจะแสงไฟด้วยแล้วก็บวกกับพื้นกำแพงเป็นสีขาวก็เลยน่าจะสะท้อนนิดๆหน่อยๆสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับชอบแต่งตัวแบบไหนคะชอบแต่งตัวแบบ เกาหลีเกาหลีครับ คือไม่ได้ตามเทรนด์หรือว่าอะไรแต่ว่าไม่ชอบใส่กางเกงขาเดฟหรือว่ากางเกงขาลีบอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ ขาใหญ่ๆเพราะว่ารู้สึกว่าสบายแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วยครับรู้สึกชอบ ตอบแบบดาราท่านหนึ่งแล้วเลยอันกลัวขนมไหมคะ <laughs> พี่ ทุกวันนี้แทบไม่กินขนมเลย วันหนึ่งถ้าเกิดว่า จะกินจริงคือคุกกี้หนึ่งชิ้นก็คือขนมวันนั้นก็คือผมพอเลยของหวาน หรืออะไร ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าครับว่ายน้ำเป็นครับ ผลไม้อันดับหนึ่งที่ชอบคืออะไรครับตอนนี้อินกับกล้วยมากเลยครับชอบกล้วยมาก ใช้น้ำหอมไหมครับใช้ครับบางครั้งเวลาออกไปงาน ทานวิตามินซีด้วยนะคะครับผมตอนเด็กว่ายน้ำเยอะพอโตไม่ค่อยได้ออกแดดเลยขาวขึ้นครับใช่ครับแม่พูดถูกตอนเด็กๆว่ายน้ำโอ้โห เป็น10-20คอร์สเลยครับกว่าจะว่ายเป็นนะเพราะว่าอู้ การอู้ของเราก็คือครูให้ว่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับไปกลับนับหนึ่ง ก็สระกว้างเราขี้เกียจแล้วก็เลยว่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วก็เดินเดินเดินไปขึ้นฝั่ง ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ว่ายน้ำเป็นช้าแล้วหมดเสียตังค์ไปกับอันนี้เยอะมากเรื่องคอร์สว่ายน้ำ ได้เรียนรอดอไหมคะไม่ได้เรียนครับ เรียนใส่กางเกงขาลอยอ๋อประมาณนึงครับครูเกตมันแล้วแต่ทรงของกางเกงรุ่นนั้นด้วย แต่งตัวอินเทรนด์มากขอบคุณครับ คือผมรู้สึกว่าโลก เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็เสื้อผ้าคือ
ดีของครอบครัว
เสื้อผ้าก็คือเสื้อผ้าผมไปแบบว่าไปฟังมาอะไรเงี้ยก็มาปรับทัศนคติของตัวเองได้ว่าเสื้อผ้าคือเสื้อผ้าหญิงชายก็คือใส่ด้วยกันได้มันเป็นการที่แบบ adapt มารวมกันแล้วก็ ทำให้มันดูดีอะครับก็เหมือนกับการที่เรา ทำอาหารไทยที่แบบเก่าๆให้มันดูทันสมัยมากขึ้นอะไรเงี้ยเอานี่มาแต่งนี่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับ ชอบกล้วยอะไรคะชอบกล้วยหอมครับ ทำไมเป็นเพลงเรารันมาล่ะ ทานผักมากๆค่ะใช่ครับผมเป็นคนทานเป็นคนชอบทานผักอยู่ครับ ชอบกีฬาอะไรครับ ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ ยังไม่อินกับอะไรเลยแต่ว่าแต่ก่อนชอบเทควันโดเหมือนกันนะครับ คือแต่ก่อนเราเป็นคนตัวใหญ่เราชอบการปะทะแรงๆเพราะเราดูหนังผมชอบดูหนังบู๊กับคุณพ่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็พอดูปุ๊บเราจะมีไฟในตัวมากเลยเราจะอินมากๆแล้วพอถึงเวลาแข่งเราก็จะแบบ ตุบตับตุบตับตุบตับแล้วก็จะเกิดการฟกช้ำดำเขียวตามร่างกาย อย่างนี้ก็เลย พลิกชีวิตพลิกแบบว่า ความชอบอะไรเงี้ยครับมาร้องเพลงแทน แล้วชอบไดโนเสาร์ไหมคะพี่ส้มเอ้ยรู้แล้วเนี่ยก็คือได้ชอบไดโนเสาร์มากๆตอนเป็นเด็กเคยซื้อไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งครับเป็น คือเราเป็นคนเก็บตังค์ซื้อเองเลยตอนประถมจำได้เลย เก็บตังค์ซื้อเองแล้วทีนี้เหมือนว่าบ้านอยู่ริมคลองใช่ไหมครับแต่ก่อนบ้านอยู่ริมคลองแล้วเดินไป เป็นกลางคืนอะเนาะแล้วเหมือนสะดุดอะไรสักอย่างแล้วไดโนเสาร์ตัวนั้นอะตกน้ำคลอง เพิ่งซื้อมาวันวันเดียวอะยังแทบไม่ได้เล่นเลยแล้วแบบโอ้โหเสียใจมาก ใครตัดผมให้ครับ พ่อดุไหม พ่อไม่ดุเลยครับ คุณพ่อเป็นคนที่ไม่ดุเลยเป็นคนที่ใช้เหตุผลกับลูกๆใครตัดผมให้ครับเป็นร้านแถวบ้านที่ประจำเกิดวันอะไรครับ วันศุกร์ครับผม ไปถึง200สมัยเลยนะเลย <laughs> ขอบคุณครับ ที่เป็น FC ค่ะเลยทราบ <laughs> ใช่เลยอันพูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับเอาจริงๆเป็นคนพูดเก่งอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วย ผมว่าผมเป็นคนที่เลือกพูด ทำจมูกหรือเปล่าครับไม่ได้ทำจมูกเลยครับ ดูแลตัวเองดีๆนะคะเช่นกันครับ แล้วชอบชุดโกโกวาไหมครับชุดโกโกวาให้ อยากใส่ไหม พี่ ให้พี่ใส่เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เต้นเพลงมาแล้วลูกจ๋า พักผ่อนเยอะๆนะครับเช่นกันครับทุกคนพักผ่อนเยอะๆนะครับ3 ทุ่มแล้วกันนะผมให้เลย3 ทุ่ม จำได้ไหมพ่อมารับเช้าว่าเกิดอุบัติเหตุพ่อขอแล้ว เลือดเต็มขาเลยจำได้ครับภูเก็ตอันนี้จำได้เพราะว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นเหมือนตอนอยู่อนุบาลนะครับคุณพ่อกำลังขับมอไซค์มารับ แล้วเหมือนเกิดอุบัติเหตุกลางทางแล้วทีนี้ รถล้มครับแล้วก็ ถลอกปอกเปิกที่ขาเนี่ยแล้วก็เหมือนนิ้วโป้งที่ ขาขวา ไม่เชิงหักนะครับเหมือนกับว่า หลุดออกจากข้ออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ไปโรงพยาบาลเป็นพ่อก็ ขับมารับผมแล้วแบบ ไม่ได้พูดไม่ได้แบบว่า เอ้ย พ่อแบบรถล้มอะไรเงี้ยไม่พูดเลยก็คือแบบพ่อเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษนะมาช้าเพราะว่าเหลือลูกอยู่เหลือคนเดียวในโรงเรียนแล้วเงี้ยครับเพราะว่าเด็กกันเนาะเด็กอนุบาลก็เลยร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็มาโอ้โหแต่พ่อก็ไม่ได้บอกว่า เฮ้ยทำไมร้องล่ะพ่ออุบัติเหตุอะไรเงี้ยไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยเลย รอดูหนูเต้น ทุกคนอยากรู้ไหมครับผมออกไปเต้นเพราะใครเดี๋ยวทุกคนรอดูในรายการนะครับ น่าจะเอาออกนะพี่ใช่ไหม ใส่แว่นสายตาอะไรเหรอครับใส่แว่นสายตาสั้นครับพี่ส้มยังดูอยู่ใช่ไหม ชอบดูน้องเล่น TikTok <laughs> โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับเล่นกับพี่ส้มมากกว่าในช่องของพี่ส้ม ไม่ใช่รายการจะให้หรอคะใช่ครับ รายการเป็นคนจัดหามาให้ครับผม รักและเป็นห่วง นะครับ ครับเช่นกันนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้โรคระบาดกำลัง คืบคลานเข้ามาใกล้เลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของเราแล้วก็ใส่แมส พกเจลพกแอลกอฮอล์กันให้ทั่วเลยนะครับ ฉีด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 ไปเลย ใครสอนให้ไหว้หรือเปล่าคะไหว้สวยมาก <laughs> ไม่มีใครสอนครับ พี่ส้มใจดีไหมครับพี่ส้มเป็นคนใจดีครับพี่ส้มเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่า เป็นคนใส่ใจคนอื่น ดูแลน้องดี อีก7 นาทีครับเขาดาวกัน7 นาทีแล้วก็ปิดไลฟ์ ยืดผมไหมตอนเด็กผมหยิกเคยยืดผมนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่า แล้วเกิดอาการแตกปลาย ที่ตอนเด็กผมหยิกเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ไว้ผมยาวด้วย พอไว้ผมยาวดูก็มันก็ยาวขึ้นหรืออาจจะเป็นจากการที่เราแบบว่าออกรายการแล้วก็เขาก็แบบ ต้องไดผมอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้ แบบอาจจะตรงขึ้นบ้าง พรุ่งนี้เพลงชิงดาวร้องเพลงอะไรคะ นั่นสิครับ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่บ่อยนะเพราะแม่คิดถึง ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วน้องดื้อไหมครับน้องชายตอนนี้เริ่มแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วงวัยรุ่นนะต้องพูดกับ เขาด้วยเหตุผลว่าทำไมถึงทำอันนี้ไม่ได้ทำไมถึงทำอันนี้ได้เพราะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเด็กวัยนี้จะเป็นช่วงที่ถ้าเราไปโมโหใส่เขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น เหมือนเขาจะ มีกำแพงกั้นระหว่างเราแล้วถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้ ก็ต้อง พูดด้วยดีๆ แต่เอาจริงๆก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างด้วยความที่เด็กผู้ชายทั้งคู่นะครับแล้วก็ บางทีพูดนี่พูดไม่เข้าหูคนนู้นคนนู้นพูดไม่เข้าหูคนนี้ก็เอาละ แต่ก็เถียงกันแป๊บๆเดี๋ยวก็มาดีกันละ เพราะนั้นต้องพูดกันด้วยเหตุผลดีๆเลย จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆนะครับถ้าเกิดมีเวลาว่างนะครับ ครับผม ครับ กลับบ้านบ่อยไหม บ่อยอยู่ครับแม่ ระวังอย่าให้อ้วนนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง กลับมา ฟิตอีก อาบน้ำมันด่วนเดี๋ยว3 ทุ่มไปอาบแล้วครับแม่ พักผ่อน เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วครับทุกๆคนครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับฝันดีนะครับ ไว้มาไลฟ์ใหม่นะครับ ฝันดีครับผมสวัสดีครับ